สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่จือครับ กับเหรียญรุ่นราชันรวยพันล้านครับ โอ้โห รูปแบบเหรียญนี่คมชัดเลยนะครับ นี่ครับด้านล่างเป็นโอ้โห นี่พญาครุฑใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โหเป็นหลวงปู่จือพิมพ์ครึ่งองค์นะ องค์นี้เป็นเนื้อ จัดสร้างเมื่อปี 2566นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินซาตินต่อ 9 รอบโอ้โห ความนูนของเหรียญนี่สุดยอดมากครับ ความคมชัด ใครชอบก็รุ่นนี้ก็สามารถหาเช่าหาบูชาได้นะครับเนี่ยโอ้อย่างผมยังมีแค่เหรียญเดียวเองครับเนี่ยโอ้โหเหรียญนี้นะความคมชัดใช้ได้มากเลยด้านหลังมีอะไรไหมโอ้โหด้านหลังครับนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นพญาครุฑนะต่อโคดจอจานลอดจากหลวงปู่จือโอ้โหต่อโคดยัน โอ้โหเนื้อเงินก็เขียนคำว่าเงินองค์นี้หมายเลข14นะครับ โอ้โหถือว่าสวยมากเลยนะครับ รูปแบบเหรียญเนี่ยทำได้ดีความคมชัดดีนะครับโอ้โหหน้าหลวงปู่นี่ชัดมากด้วยนะครับ โอ้โห ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ลองเช่าหาบูชาได้ ผมก็มีแบ่งปันที่ในไลฟ์สดด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ